สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาจับปลาข้างไซโลอีกแล้ว
เพื่อน แต่เราวันวันนี้เราใช้เครื่องสูบน้ำเลย
เครื่องสูบน้ำเลยเหรอ วันนี้เราจะจับปลาช่อนด้วย
พี่ปื้มใช้ก่อนจะหมดเลยอ่ะ
แบตหมดแล้วเหรอ
หมด อ่า
จริงเหรอ ไหน โอ้แบตหมดแล้วไม่เป็นไร น้องโปรดกำลังสูบอยู่เหมือนกันนี่ไง เราจะสูบน้ำออกแล้วจับปลาช่อนตัวเล็กที่อยู่ในร่องน้ำนี้ให้ได้เกือบทั้งหมดเลย
ไม่ได้ไปเราบอดได้ปลาช่อนนะ
โปรดจะลุ้นใช่ไหมว่าโปรดจะได้ปลาช่อนใช่ไหม
ใหญ่ ใช่บอดได้
น้องโปรดอยากได้ปลาช่อนมากๆ
ใหญ่ใหญ่ตอนไปอันนี้เลยพี่ปื้มสูบไปเยอะแล้วด้วย
ใช่พี่ ตอนนี้พี่ปื้มกับน้องโปรดกำลังระดมสูบน้ำอยู่เพื่อจะจับปลาช่อนให้ได้
พี่จะตักเลย
น้ำใกล้แห้งยังครับ
ให้แห้งแล้วพี่จะตักเลย
เราต้องดูก่อนนะน้ำแห้งก่อนนะนะโคลนเยอะมาก ปลาช่อนตอนนี้น่าจะหมกโคลนอยู่
พี่ปื้มได้ปลากระดี่หนึ่งตัว
ไหนไหนไหนดูหน่อย
ป้าพี่ปื้มได้ปลากระดี่หนึ่งตัว
ไหนดูสิ
นี่
ไหน
นี่
โอ้โหนี่จริงๆด้วยเอามาใส่ถังก่อนลูกเอามาใส่ถังก่อน
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
ปลาสลิดหรือปลากระดี่อะ
อ่ะน้องโปรดใส่เร็ว
สลิดเหรอ
ปลาสลิดเปล่า
สลิด
ปลาสลิด
เหมือนปลาสลิดเลยนะเพื่อนๆปลากระดี่แหละมั้งปลากระดี่คนละประเภทกัน
หมดแล้วหมดแล้วหมดค่อยหมด
นี่สวยมาก
คล้ายๆปลาที่พี่ปื้ม
ปลาตัวแรกพี่พี่ปื้มได้ปลาตัวแรกแล้วนะ
พ่อ ได้อีกแล้ว
หลายตัวหลายตัวมากกว่าสองยกไปพ่อยกไป
มากกว่าสอง
จริงเหรอปลากระดี่แล้วเหรอโอ้ปลาปลาตามมาเลยนู่นนู่นนู่นเพื่อนเพื่อนดูนี่
ใช่
นี
อ๋ออ่ยู่ในโขด
โอ้ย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 
อยู่ในโขดหิน่เลย
นี โอ้ย
หลุดแล้วน่าจะหลุดแล้วตัวนี้
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้หลุดเลย
หางกุดตัวเนี้ย
เหรอ อ๋อจริงๆด้วยพี่ปื้มเขาคงโดนโขขอนไม้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดูดิ
คือน้องโปรดเอาใส่เลยน้องโปรดเอาใส่ถัง
ใหญ่มาก
เอาใส่ถังเลย
นี่ตัวหนึ่งครับทุกคน
ตอนนี้เราได้กี่ตัวละ
โอ้โหพี่ปื้มตักทีเดียวได้ห้าตัวเลยเหรอ
ห้า
เดี๋ยวปลาช่อนปลาช่อนเจอแล้วปลาช่อนตัวแรกได้แล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
มาแล้วปลาช่อนตัวแรก
มองไม่ค่อยเห็นนะ
พี่ปื้มได้
ได้เหมือนกันเลย
พี่ปื้มได้ปลากระดี่เหมือนกัน
นี่พี่ปุ้มก็ได้ปลากระดี่เอาให้น้องโปรดถือ
โอ้ย
เอาโปรดจับจับขึ้นมาลูก
ไปปล่อยเลย
ไปไปใส่ถังแล้วเดี๋ยวเอาไปปล่อยที่บ้าน น้องโปรดเอ้ยดูน้องโปรดจับปลานะน้องโปรดจับปลาน้องโปรดจับแน่นๆจับหัวเขาแน่นๆลูกอย่าจับสองนิ้วจับเต็มมือเลยโอเค นี่เดี๋ยวน้องได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้วปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย โอเคน้องโปรดไปไปดูพี่ปื้มได้อีกไหม เอามาดูเครื่องสูบน้ำสองเครื่องเลยนะ
นี่เครื่องสูบฝั่งพ่อนะครับตัวใหญ่ ดูจากตรงนี้ให้แห้ง
ที่ของน้องโปรดจะเป็นตัวเล็กนะสูบมาจากต่อพ่ออีกทีนึงพ่อเขาจะ สูบมาพักไว้ตรงกลางท่อนี้แล้วน้องโปรดก็จะเป็นคนสูบออก โอ้น้องโปรดก็เริ่มเก่งแล้วนะเมื่อก่อนไม่กล้าจับปลาไม่กล้าลุยขี้โคลนนะทุกวันนี้น้องโปรดเก่งแล้วครับอ่ะ
อ้าวปอดจะจับไปแล้ว
โปรดกล้าจับปลาแล้วโอเค
น้ำหยดน้ำเลย
ทุกคนดูว่าช่อนอยู่นี่
ใช่ใช่ตะกี้
นี่ไง
ว้าวเข้าสวิงแล้ว
อ่าอุ้ยสองตัวสองตัว
โอ้ยสองตัว
เฮ้ยสองหรือสาม
สามเหรอ
สองเหรอ
สองสองสอง
อ่ะแบ่งน้องโปรดตัวหนึ่ง
สาม ไม่ใหญ่ว่ะโอเคไม่ได้ยังไม่
อ้าว
อ่ะไปใส่ถังเราแล้ว ไหนไหนพี่ปื้มเดี๋ยวก่อน โอเค
ล้างก่อนนี่
อ่าน้องโปรดใส่ลงไปเลยเดี๋ยวเราไปให้เพื่อนๆดูตอนมันใส่ด้วย
ใส่ลงเลยใส่ใส่เลย
อ่าเดี๋ยวไปดูน้ำใส่ที่บ้าน
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
อ่าได้อีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่โอ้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  โอ้ อ่ะน้องโปรด
อ่าน้องโปรดจับสิ จับจับเต็มเต็มมือลูกโอเคน้องโปรดไหนหันมาสิ เก่งมากเอ้ย
มันหมดแล้ว
โอ้นั่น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 ปื้มถอยออกมา ปลาไหลหรือเปล่านี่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 ปลาไหลปลาไหล
เราเจอปลาไหล
เอ้ยปลาไหล
ปื้มอย่าจับ
ปลาไหลเหรอ
พี่ปื้มเจอปลาไหล
ใช่เหรอ
นี่พ่อจะจับนะครับเพื่อความปลอดภัยนะปลาไหล
อ่ะ
ปลาไหล
เฮ้ย
ปลาไหล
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 เอาขึ้นมาทางนี้เอาขึ้นมาทางนี้
นี่เราเจอปลาไหลแล้วทุกคนไม่ใช่งูนะครับ
อ่ะพี่ปื้มได้ปลาไหลจริงๆด้วย
ปลาไหล ใส่ถังเลย
เฮ้ยทำไมมัน
ใส่สวิงใส่สวิง
ให้พี่ปื้มก่อนให้พี่ปื้มก่อนพี่ปื้มเขาเจอนะ
ใส่สวิงใส่สวิง
โห
ใส่สวิงก่อน
ใส่สวิงเราลื่นมือลูก
ใส่สวิงลูก
โอเค เนี่ยปลาไหลมันชอบลื่น
พ่อช่วยไหม
ปลาไหลลื่น
มาเรา
อืมสอง
อ้าวได้แล้วปลาไหลนี่เราต้องล็อกแบบนี้ล็อกแบบนี้อึ๊บเออเหมือนจะเป็นปลากระดี่นะทุกคน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ปื้มขอจับ
นี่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 อ่ะอ่ะ
เพราะว่าพี่ปื้มเจอเมื่อกี้
อ่ะอ่ะไปเพิ่มอ่ะโอ้โอ้
ตัวนี้แหละว่าพี่ปื้มเจอ
โอ้ อ่ะไปเพิ่มอ่ะ
สลิดสลิดสลิด
นี่นะครับ
เอาจะก้า
เอาใส่เลยเอาใส่เลย
เพื่อนๆตอนนี้เราถึงบ้านกันแล้วนะนี่โอ้โหปลาโดนหางกุดเลยนี่นะ
เฮ้ย
เขาเริ่มกัดกินกันเองแล้วเพราะว่าเขาไม่มีอาหารกินน้ำเริ่มแห้ง
ปลาไหล
นี่ปลาไหลที่พี่ปื้มจับได้ไม่ใช่งูนะครับทุกคน
แม่ไม่ให้พี่ปื้มจับ
แม่รีบดุพี่ปื้มเลยกลัวเป็นงูนะดีแล้วครับอยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง ถ้าเกิดเป็นสัตว์มีพิษขึ้นมาแย่เลยนะ อ่าพอแล้วครับน้ำไม่ต้องเยอะครับเดี๋ยวปลาไหลจมน้ำตาย โอ้ปลาไหลนิ่งมากอะทุกคนปลาไหลสวยมาก
มาไหลโมเล่
ปลาไหลตัวกำลังดีเลยนะดูดิ กำลังน่ารักเลย
เฮ้ย เฮ้ยหยุด
ว่ายว่ายว่ายหลุดหลุดหลุดโหปลาทำปลากระดี่ทำไมเป็นลายสีคล้ายๆกันหมดเลยน้องโปรดจับโอ้ตัวนี้ยาวมาก นี่ โอ้โหเหมือนลายเหมือนปลาสลิดเลยนะทุกคน น้องโปรดได้ไหมโอ้โหติดทรายเลยไม่เป็นไร เอ๊ ความน่ารักของปลาที่เราจับได้
ไม่ว่าจะลองจับปลาที
นี่ปลาไหลน่ะ
ใช้สามารถ ปลาที่
ปลาช่อนได้เยอะไหมครับทุกคน
ปลาช่อนได้เยอะอยู่
เอาพี่ปื้มบอกได้ปลาช่อนเยอะอยู่ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จเนาะ แต่ก็จะเลอะหน่อยนะวันนี้เพราะว่าน้ำโคลนเยอะมาก
ช่อนมาแล้วปลาช่อนเนี่ยปลาช่อน
เอ้ปลาช่อนหนึ่งตัวตัวแรก น้องโปรดได้ปลาช่อนบ้างไหม
เฮ้ย
โปรดน้องโปรดจับอะไรอยู่ โอ้ย <laughs> โอ้ปลาหลุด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 โอเค อ่ะปลาช่อนในนี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
อ่ะจับตัวหลุดก่อนเหยียบแล้ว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 ปลาช่อนหนีปลาช่อนหนีโอ้ปลาช่อนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ไม่ว่าจะเป็น
นี่คือภาพรวมทั้งหมดของวันนี้นะที่เราจับได้ปลากระดี่ ประมาณสิบตัว ปลาช่อน กี่ตัวเนี่ย สามห้าตัว
เฮ้ย
ปลาไหลหนึ่งตัว
ไหน
เซอร์ไพรส์ที่สุดเลยคือปลาไหลนะวันนี้
ใช่ เอ้ยไม่
แต่ปลาหมอไม่ได้เลยนะทุกคน
ไม่ปลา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 ไหล คนเราเคยได้แล้ว
เคยได้ตัวเล็กเนาะ
อ่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
เหมือนเหมือนปลาไหลโมเล่เลยอ่ะ
<laughs> ไปทุกคนปล่อยกันไปปื้มระวังปลาไหลตกนะ นี่เรามีบ่อให้ปลาไหลอยู่ด้วยอยู่ในที่ปลอดภัยกว่าเดิมแล้วไม่ต้องไปอยู่ตรงร่องน้ำแล้วนะ อ่าพี่ปื้มปล่อยลงน้ำเร็วเดี๋ยวปลาไหลอ่อนแรงแล้ว นี่ลงไปแล้วอยู่ในบ่อเรานะแต่อย่าเจาะบ้านเจาะพื้นเรานะจากที่เขาอยู่ในน้ำโคลนดำๆครับตัวเขาดำๆมืดๆพอมาอยู่น้ำใสตัวเขาใสขึ้นเลยทุกคนดูดิ ขาวเลยอะ เปลี่ยนเป็นคนละปลาเลยอะ ทุกคนทำภารกิจนี้อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะอ่าพี่ปื้ม เริ่มแย่งกันซะแล้ว <laughs> ปล่อยลงร่องตรงนู้นโอ้ โปรเทแล้วนะโอ้ยหมดเลยปลาช่อนปลากระดี่ โอเควันนี้สนุกสนานกันครับทุกคนอาบน้ำกันดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ